ว่าไงวัยรุ่น พบกับ Sky Game X2 วันนี้มาทำไฮไลท์ ยิงไป2หัวแล้วแต่ลืมอัดคลิป ดีๆนะ ดูสกอร์ได้ ถ้าไม่เชื่อไปติดตามช่องอะไรวะ เดี๋ยวกูขึ้นช่องให้อะ เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้ โอเค ทำนี่แหละ ไปติดตามไว้ แล้วก็ไปดูคลิป เดี๋ยวมาลงให้ดูว่า2เม็ดจริงป่ะ2เม็ด2หัว ก็มาดิครับ บุกเลย
First blood.
I see in nine no ตึงโป๊ะตึงเปี้ย เป็นอาจารย์เขาเองก็เม็ดเดียวครับ
เล่นปืนหลายนัดได้แต่ต้องยิงหัว
แล้วก็แล้วแต่ หลายนัดใช่ไหมเดี๋ยวกูเล่นเวกเตอร์ให้ก็ได้
ไม่เอา
มาทุกคนเริ่มเลยต่อ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปไฮไลท์นะ แต่ว่าเมมช่อง ไอ้วูดดี้มันเต็ม ก็เลยมาอัดคลิปต่อให้มัน แล้วจะส่งไปให้ช่องไอ้วูดดี้ด้วย เครดิตให้ด้วยเครดิตให้ด้วยเครดิตให้ด้วย อยู่ไหนวะ ข้างโรงงาน โอเค สัตว์ XM8 ด้วย
ฝากของ
ได้ อยู่ไหนวะมองเจอแล้ว ยากหน่อย
เมื่อกี้ยิงหัวเข้าไหม
ไม่เข้า ศูนย์ damage ออกนอกวงทำไมอ่ะ เลือด
เอายาก่อน
เหลือเท่าไหร่วะน่ะ
อย่าเลยตกใจ
Why you lose? มาแล้วจ้า ไปไหนจ้า ไปไหนไอ้ลูกศิษย์นี่เอาเด้
จริงอ่ะ
First blood.
ไม่โดน
มาโคไปหนึ่งที มึงว่าจะเป็นยังไงวะ ช่างมันเถอะ เล่นปืนนี้ดีกว่าอ่อนให้วูดดี้มัน
สวย
ก่อนให้ เอ้ยกูซื้อนี้ด้วยดีกว่า ไหนมันก็เข้ามาละ ซื้อด้วยดีกว่าเอาไว้ปลา <laughs> ก็มันอยู่ในเกมอะ ระเบิด โผล่มาแต่เม็ดเดียวเลย ลองโผล่มาดิ เป็นไงเม็ดเดียว เม็ดเดียวปะ เอาไป โดนเต็มๆมั้น่ะ
เป็นลักกี้
ไม่โดนว่ะ
โอ้
โทษทีไม่โดนว่ะ อยู่ไหนวะน่ะ สวัสดีครับ โอ้เชี่ย
First blood.
ไอห่ากระบาลแยกเลย พอดีไอ้นักพากมือเก่าอะมันพากเป็นไง มือใหม่มันยังพากไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
แล้วจดจำไว้ด้วย เข้าใจไหม
ใช่
เข้าใจขนาดไหน
มาก
ตาต่อไปให้ถ้ามึงพากไม่ดีนะ กูจะอันเนี้ย ปืนเดียวกันไป กินเดียวกันใช่ป่าวะ
ไม่
มึงเดทอายใช่ไหม เดี๋ยวหมดแล้ววะ มึงก็มาอย่างนี้ดิ เพื่อจะเกิด หัวอยู่ห้องกันไหน I don't know. โอ้ยเชี่ยเหลือสองเลย เออ โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน เอาบักยาไม่มีดิเอ้า เป็นละมีแต่อล็อกแล้วล่ะ กูต้องห้ามให้เขายิงโดน What?
First blood.
บักเลยเหลือสอง ที่กับเพอะไม่ละโอ้โห5-1เลยเหรอ โหดเกินไปหรือเปล่าใช่โหดเกินไปเปล่าบีเบ้าใช่ ไอ้กูลองเอาสเต็ปนี้ไปลองเล่นในไอ้นี่แบบวะไอ้เนี่ยแรงอะลองวะ เออเอาลองว่าละไฮไลท์เลยอย่างเงี้ยเผื่อมันช่วยนิดนึงอะ
น่าจะไม่ว่ะ
งั้นกูซื้อระเบิดก็ได้อะ ระเบิดอันนี้ระเบิดฟีด คิดมากกว่ามึงอะตามเมื่อกี้กูซื้อระเบิดฟีดมาแต่แค่ตอนนี้มันเป็นบึ้มแค่นั้นเอง
อย่าตีจัง
แต่ไปเยอะฮะ อยู่ไหนมึงไหนมึงอยู่ไหน
มันวิ่งขึ้น
มาละ ปับเอาไม่โดน
บักอ๋อนึกว่าบัก อย่าเล่นอย่างนี้ดิ
ไม่เล่นไม่เล่นละทิ้ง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 นะดูวะ อ่ะทิ้งอ่ะทิ้งละ
พันยาก่อน
อ่ะเอ้ยลองกดออกที่เผื่อมึงได้มันได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ พันยาเสร็จยัง
มันเสร็จแล้ว
เอาหัวแต่ไม่ตาย เอาจะลองเหรอวะเอาดิ ให้หนึ่งนี่ ไม่โดนเหรอ พื้น
First blood.
มาโขซ้ำศพ ไม่เดียวพอไม่ได้ซ้ำศพนะครับมันเกี่ยวผู้ผิดมันคือเช็คระบบหายใจเผื่อยังไม่ตายไงเราเป็นห่วงเผื่อเขายังไม่ตายเออใช่ไหมใช่ไหม
กูไม่ได้จะนั่งทำวิ่ง
เอาหรองั้นเดี๋ยวกูซื้อเวกเตอร์มาซ้ำมึงก็ได้
เอาเลย
ซื้อเห็ดเอาอีกกูซื้อเห็ดซ้ำช่างมาเถอะ ให้กูซื้อปืนอะไรดีวะ AW ด้วยกันซื้อมา ซื้อ AW มาละนี่ AW เสียงเนี้ย เนี่ย AW เนี่ยเสียงเมื่อกี้เลย บอกกันตรง นี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวกูยิงเสียงปืน เอาตรงนู้นได้ตรงนู้นได้อีกฝั่งนึงฝั่งนึงดีกว่าฝั่งนึงกว้างกว่า
ฝั่งที่เราอยู่
ใช่แค่แปด กระโดดยิงเหรอ
First blood.
กระโดดยิงไม่มีผลอะไรกับกูเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่กูไม่ใช่กระโดด ยังไงรู้ปะวิ่งไปเรื่อยๆเพราะ
ไอ้จริงมันใช้ได้แค่คนเดียว
ไอ้กระโดดยิงอ่ะมันใช้ได้กับพวกแบบที่วิ่งมาข้างหน้าหรือว่าอยู่นิ่งๆอ่ะ หรือว่าถ้าสมมติมันจะมามี advance กว่านี้คือรู้ปะ advance กว่านี้ก็คือกระโดด